ถ้าทุกคนบ่ทันได้รู้จัก วิธีปล่อยวาง หรือว่าการรู้เท่าทันอารมณ์ในความยินดีพอใจ ทีนี้กะให้เอิ้นว่า ติดดีทางที่มันเป็นบุญเป็นกุศลอันเป็นทางพระนิพพานไว้ก่อนก็ได้ ถ้าทุกคนพยายาม ที่สิภาวนาคือเอาความคิดของเฮานั่นนึกอยู่ตะคำบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อย ก็ บ่ว่าสิทุกอย่างก้าวสามารถที่สิ เป็นการเดินจงกรมได้ทั้งนั้นแหละ ย่างไปไฮ่ไปนาย่างไปป่าไปสวนย่างไปไสก็ตาม เออก้าวขวาพุทก้าวซ้ายโธโลดพุทโธพุทโธพุทโธไปเลยอันนั้นแหละเป็นผู้มีความเพียรแล้ว เป็นผู้มีสติแล้วอย่าให้มันขาดออก จากคำบริกรรมอันนั้นถ้ามันขาดออกจากคำบริกรรมยามใดก็เอิ้นว่าความเพียรก็ขาดยามนั้น มันสิเกิดหยังขึ้นบ่เกิดหยังก็สร้างอย่าไปหวังอย่างอื่น สิเอิ้นอย่างหนึ่งก็ว่าการทรงอารมณ์มันเป็นกุศลก็ได้ เรียกอย่างหนึ่งว่าทำจิตให้เขารอบปลอดจากอกุศลทั้งปวงก็ได้ สิเอิ้นว่าทรงฌานก็ได้ ได้ทั้งเบิดนั่นแหละคือมันเพ่งอยู่ในอารมณ์เดียวนั่นเองเอาความรู้สึกนึกคิดของเฮาแล้วเพ่งอยู่ในหัน เป็นการควบคุมบ่ให้ ฟุ้งซ่านในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น ถ้าผู้ใดพอมีเวลาแน่แบบนี้เออถ้าคือมีเวลานั่งแหละนั่งท่าใดก็นั่งได้ได้ทั้งนั้นแหละ เออ พยายามเอิ้นว่า เข้าฌาน เอิ้นว่าฌานโลด หายใจเข้าพุทหายใจออกโธนี่แล้วก็พยายาม สังเกตอาการปีติ ที่มันเกิดขึ้นในในในกายเจ้าของเองบางคนก็ขนลุกขนพองสยองเกล้า เออขนหัวลุกยาบยาบบางคนก็อิ่ม ตื้นตันอิ่มตื้นตันจุกอยู่ในหมู่หูข้อนี่แหละ บางคนก็เกิดขึ้นในระหว่างกลางจุดอุณาโลมคือคือคือกลางหน้าผาก บางคนก็รู้สึกว่าร่างกายโยกโยกจริงๆนี่แหละ โยกไปโยกมาโยกหน้าโยกหลังหรือหมุน เป็นแบบนั้น หรือสิเห็นแสงสว่างแค่แป๊บเดียวก็แล้วแต่ หรือหรือสิรู้สึกว่าตัวเองลอยหรือลอยขึ้นก็ตาม ยังได้หน่อย ให้มันแค่ว่าชั่วแค่รัดนิ้วมือเดียวก็ยังดี คำว่าชั่วแค่รัดนิ้วมือเดียวมันสงบจริงๆได้นั่น นั่นแหละฮะจึงว่าแต่ละมือแต่ละมือเฮาอย่าเป็นผู้ห่างจากฌาน เป็นเครื่องสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่สิพูดเรื่องว่า ภาวนาจังใดสิได้เงินล้าน เอาตามหลักสูตรพระพุทธเจ้า เอาตามหลักสูตรพระพุทธเจ้า ก่อนเฮาสิเข้าสู่ที่ภาวนาตั้งจิตเจตนาในการสมาทานศีลด้วยตัวเองเอาศีลห้านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนกว่าจะถึงห้านาทีแล้วเลิกกันเข้าใจว่าเออแต่ว่าต้องเฮ็ดเช้าเที่ยง เย็นเด้ เช้าเที่ยงเย็นเข้าใจว่า เออทีนี้ก็รู้ลมหายใจเข้า ออกพุทโธก็ได้ได้ทั้งนั้นแหละ เมื่อ มีความสงบเกิดขึ้นแม้แค่ว่าชั่ว ลัดข้อมือเดียวก็ตาม แค่ชั่วแค่มือเดียวได้ เวลาเขาออกจากสมาธินี้มาแล้ว เออให้ อุทิศบุญ ถึงแด่หมู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เข้าใจว่าล่ะ มือละสามรอบ รอบละห้านาที เอาแค่ว่ามันสงบแค่ว่าแป๊บเดียวเท่านั้นแหละนะ รู้จักบ่นี่ <laughs> แค่สงบแค่อันลัดข้อมือเดียวนี่นี่ พอ <laughs> พวกกัน ก็พวกเฮ็ดอยู่เฮือนนั่นน่ะหรือหรือ มีเวลาเฮ็ดอยู่ไสก็เฮ็ดได้ทั้งนั้นแหละวะ นี่แต่ว่าเฮ็ดมื้อละสามรอบ แต่ว่าต้อง ต้องสมาทานศีลโดยจิตเจตนาให้มันบริสุทธิ์ภายในที่ตั้งไว้เด้ ตั้งไว้ห้านาทีในห้านาทีต้องอดเอาให้ได้เด้ อดเอาให้ได้ พอถึงห้านาทีแล้วเลิกความเฮ็ดบ่ได้ต่อไปจากนั้นเข้าใจบ่ล่ะ <laughs> เช้า เที่ยงเย็น <laughs> เย็นนี่เย็นนี่น่าสิได้อยู่แม่นว่ายังมาแรงคือเฮาเอาฟาดแมงยามนอนเลยบ่ต้องเอาแค่ว่าชั่วลัดนิ้วมือแล้วเอามันหลับตายไปเลยโลด เออเอามันหลับแบบสนิทไปเลยโลด แต่ว่าตอนเช้านี่ยากอยู่ <laughs> ตอนเช้านี่ มันสิฟ้าวไปอันเข้าห้องน้ำกับมันสิควบคุมความคิดได้บ่แล้วควบคุมท่านควบคุมความคิดท่านบ่ก่อนมันสิคิดไปหาเงิน แต่ว่าบ่ยากดอกคือพวกเฮานี่ชินกันอยู่แล้วแต่ว่าผู้สิเริ่มฝึกหัดนั่นน่ะกะกะนำไปเฮ็ดเอา พวกเฮาที่มาอยู่ในนี่ทุกคนชินในการบริกรรมภาวนาอยู่แล้วหรือการนึกถึงคำสอนพุทธเจ้าหรือการนึกถึง ถือทำความน้อมน้อมพุทธเจ้านั่นแหละ ยังก็ตาม ก็คือถ้าเฮากล่าวคำ นมัตถุพุทธนังก็เป็นการน้อมน้อมพุทธเจ้าแล้วก็เป็นการถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้ว เป็นแล้ว ที่ไรว่าอะไร สมาทานศีล เอาจากหาหน้าที่ถ้าจากหลังจากนั้นเรามันเห็นว่าใดก็เลิกไป แต่ว่าให้รู้ลมเข้าออกนี่หายใจเข้านี่ พุทโธพุทโธหากมันมีอาการปีติจักอันใดอันหนึ่งเกิดขึ้นแวบหนึ่งก็ตามนั่นแหละเป็นผู้ไม่ห่างจากฌาน ฌานใดก็สร้างมันจะไปหูจักซื่อมันดอกฌานใดมันก็บรรลุอรหันต์ได้เบิดนั่นแหละ เออ ฌานที่หนึ่งที่สองได้เบิด บหัตสีหรือว่าสมาบัติแปดดอก ปหัตตวาชานันชานี่สร้างมันภาษาซื่อมัน เมื่อตามโลอยู่นี่มันก็เกิดได้ทั้งนั้นแหละความ สงบนั่นนะ เกิดได้ คือเฮาเมื่อตายเฮ็ดลองเบิ่งเด้ออาการปิติสิเกิดขึ้นหรือว่าเกิดขึ้นมันก็เฮ็ดได้เดี๋ยวบางปลายจมูกเจ้าของมันก็เป็นแล้ววืบขึ้นคราวเดียวนะนิ่งๆอยู่บัดนี้นะแค่นั้นเอง ไม่ได้ยากหรอก มันเกิดขึ้นในระหว่างกลางหน้าผาก นะเอาไปฝึกเอา มื้อนึงมื้อนึงให้เฮ็ดสักสามรอบ สำหรับผู้สิผู้สิเอาไปฝึกแบบ บ่มีเวลามาวัด ช่วงเช้าจะมีเวลาก็เฮ็ดสมาทานศีลไว้จักห้านาทีหลังจากห้านาทีนี้แล้วข้าพเจ้าขอเลิกกันเออขอเลิกศีลนี่เพราะทำไม่ได้มีภารกิจก็ว่าไปเท่านั้นแหละ แต่หายใจเข้าพุทหายใจออกโทจนว่ามันสิมีความสงบจักแวบหนึ่งก็เอาหน้า คำว่าสงบแวบหนึ่งเอาอาการปิติเป็นเครื่องยืนยันจึงเป็นผู้ไม่ห่างจากฌาน ตอนเที่ยงก็เฮ็ด แต่ตอนนอนก็เฮ็ดเฮ็ดเรื่องสั้น สมาทานศีล เป็นผู้ถึงฌานมีอาการปิติเป็นเครื่องยืนยันเป็นผู้ไม่ห่างจากฌานแล้ว นะ ทีนี้ก็อุทิศบุญแล้วก็อุทิศบุญหลังจากออกมาจากนั้นแล้ว ขอให้อุทิศบุญให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกหมู่เหล่าบรรดามีนและ มีเท่าใดมันก็ไปเองดอกไปครบนั่นแหละ ให้เฮ็ดสามรอบ ผู้ใดอยากรวย โอ้ยแต่มันเคยฟังนั่นหรือมันบ่อยากรวยแมงเลยเนาะ สั่ง ว่าแต่ละคนแต่ละคนนั่นคือทุกกิริยาอาการบ่ว่าสิยืนเดินนั่งนอน ย่างไปไฮ่ไปนาไปทำการทำงานตามถนนหนทางไปหัวไปสวน ทำงานอยู่กับสร้างทำสวนอยู่กับตาม ทุกกิริยานี่สามารถภาวนาได้ เออ คำนึกน่ะให้มันอยู่ในใจของเฮาเองนั่นแหละพุทโธพุทโธไปเลย ทุกย่างก้าวก้าวขวาพุทก้าวซ้ายโธเนี่ยทุกย่างก้าวให้เป็นขั้นคำบริกรรมภาวนาอย่าให้มันขาดออก แต่บ่ได้คุยกับไผมันทำงานโรงงานมันทำงานหยังก็แล้วแต่ก็ภาวนาอยู่ในใจของเจ้าของเองเออพุทโธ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 ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย เอออย่าไปหวังผลมันเฮ็ดไปโลด การหวังผลมันเกิดการเป็นความอยากมันแลกเอาความอยาก อยากสงบอยากเห็นนั่นอยากเห็นนี่อยากบรรลุ อยากได้นั่นอยากนี่อย่าไปแลก แม้กระทั่งการอุทิศบุญก็อย่าแลกอุทิศไปโลดอุทิศไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลายนั่นพอ เป็นสั่ง จังว่าทุกกิริยาอาการการทำงานกับการปฏิบัติธรรมมันตีคู่กันได้ เข้าห้องน้ำจังสี่สามารถภาวนาได้ เข้าฌานก็ได้เข้าห้องน้ำ เออผู้ใดว่ามันบ่ได้มันทั้งนิ่งก็ชักไปละ <coughs> คำว่าฌานก็คือเพ่งอยู่ในอารมณ์เดียวนั่นเอง ส่วนความลึกล้ำจังว่ากันที่หนึ่ง คำว่าความความลึกล้ำเข้าไปในสามในสี่เด้อันหนึ่งอันสองเออสบายเป็นปกติที่พวกเฮาทุกมื้อนี่เฮ็ดอยู่แล้ว คนที่เฮามาเฮ็ดอยู่ในวัดของเฮานี่ เออชั้นหนึ่งชั้นสองนี่เป็นอยู่แล้วแต่ว่าเขาบ่จักซื่อมันซื่อ คือพวกเฮามาวัดนี่ สละกิเลส เฮ็ดมหาทานอันสูงสุดเฮ็ดมหาทานอันใหญ่คือการบ่ไปฆ่าสัตว์ เอิ้นว่าสละกิเลส ที่พวกมาเฮ็ดงานในวัดนี่ สละความลักทรัพย์แล้วสละความหลายอย่างในในหาข้อนั่นแหละ เออ เขาบ่ได้รู้ว่าเขาสละดอกแต่ว่าบัดนี้เวลาเฮาสนทนานี่มีแต่สนทนาธรรมตามกาลนี่ เออมีหยังก็เว้าธรรมะขึ้น ก็สิเว้าพื้นกันก็ถูกด่า เออนั่นแหละจังว่าคนที่มาอยู่นี่แล้วก็สิมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเสริมเติมอยู่เรื่อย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 สิได้อิหยังมาก <coughs> บัดนี้พวกอยู่บ้านที่เข้าใจว่าเฮ็ดได้อยู่ดอกรู้อยู่นั่น เออบ่มีทางกันแล้วกัน เดี๋ยวกับผู้นั้นมาหาเดี๋ยวกับผู้นี้มาหาก็เกิดความกังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้ เออแม่น ในความว่าบ่อยากเว้านำเขาบ่อยากให้ผู้นั้นมาเด้บัดเขามาแล้วก็ได้เว้าคือเก่า เออเว้าไปนำเขาปรุงแต่งไปนำกันนะ ของจังซี่ของมันชินชินกว่าสิภาวนาอีกเนาะ ต้องไปชินพอตะภาคส่วนกันเว้าพื้นก็ไหลนำกันเลยแหละปั๊บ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 ก็เลยแหละ เออยกตัวอย่างนั้นยกตัวอย่างนี้ขึ้นมาเลยแล้ว จังเขาเจ้าจังว่า หาที่สัปปายะ ที่เหมาะสมที่อันควรที่มีศรัทธาอันเดียวกัน ที่มีอารมณ์เดียวกันมาอยู่นำกันมันจังบ่ขัดบ่แย้งกัน เนี่ยมันสิได้หยังมากกว่า คือพวกว่า สวดมนต์อยู่วัดเอ้ยสวดมนต์อยู่บ้านก็ได้บ่ปาต้องไปวัดภาวนาอยู่บ้านก็ได้ซั่นโอ้ยอย่ามาเว้าอันผู้มันเว้าอยู่นั่นล่ะผู้มันบ่เฮ็ดจักซะล่ะ เออบ่กระทบกระทั่งเขาเพราะว่าแต่ของบ่มีปัญญาเฮ็ด มันเลยเว้าไปจังซั่นเออเฉพาะมันบรรลุเบิดครอบครัวแล้วก็ทะลุใส่กันเบิดครอบครัวนั่นแหละเออ เป็นจังซั่น เฮ็ดจังได๋ก็บ่สู้ผู้อยู่ป่า อืม ลอยทั้งลานเลยเทียบท่ากันได้โลด เออมันเขาสิบ่มีอีหยังมาก พวกอยู่ป่านี่ เขาก็มีภาวนาของเขาอยู่ในหันรับรองบ่ไปรบกวนชาวบ้านชาวเมืองกินเหล้าเมายาไปด่าของไผก็แล้วกันนา ความสงบ โดยการปรุงแต่งในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นโอ้ยมันขาดสั่น เออมันลัดสั่นเข้ามาแล้วภพชาติ จากนับประมาณบ่ได้มันอาจนับได้ซะด้วยซ้ำไปว่ามันสั่นเขาสั่นเขาสั่นเขา เออ นั่นแหละ มันต่างกันหลายมันคนละอารมณ์กันเลย อยู่ในบ้านมีแต่อารมณ์ข้อที่ขับแค้นขัดเคืองใจเด้ เดี๋ยวกับผู้นั้นสิมาหาเดี๋ยวกับผู้นี้สิมาหา เออ อยู่นี่เฮาสบายการทำงานกับการปฏิบัติธรรมเป็นอันหนึ่งเดียวกัน รดน้ำต้นไม้ไปภาวนาไปสังเกตอารมณ์เจ้าของ สายยางมันไปของปุ๊บสิศูนย์หรือว่าศูนย์เด้อ เออตั้งแต่กี้เขาก็ว่านหูจักดอกฟ้าวตั้งสิแล้ว ถ้าไปของปั๊บศูนย์หลด เอาสู้สิฟ้าวไปเฮ็ดหยังก็เบิ่งอารมณ์เจ้าของ เออว่างตัวนั้นว่างตัวนี้ก็ไปคอยปักออกตัวแล้วก็หดไปตัวคือบ่ต้องฟ้าวแล้วเฮ็ดไปเรื่อยๆซื่อๆบ่แล้วมื้อนี้ก็เฮ็ดมื้ออื่น อ่ะนี่แหละคือการทำงานกับการปฏิบัติธรรมของเฮาเฮาบ่ได้เร่งเพื่อเฮ็ดกิเลสเด้ เออบ่แม่นงานหลักเลยนะ อันจังซั่นของเสริม เป็นผลพลอยได้ซื่อเด้อันนั้น คือเฮาภาวนานี่แหละผลพลอยได้คือเห็นนั่นเห็นนี่ มีอาการปีติเกิดขึ้นแหละเห็นสวรรค์มั่งเห็นนรกมั่งหรือเห็นสิ่งอิหยังแปลกๆพิสดารนั่นแหละ อันนั้นเอาแค่ผลพลอยได้ได้นิมิตนั่นน่ะของเล่น อันนี้ของทิ่มๆเออของจริงๆรู้เท่าทันความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของเราละอารมณ์ให้มันได้ ตัวนี้ตั้งหากล่ะ ของจริงมัน ดับภพดับชาติให้มันไว มื้อนี้อาจจะดับได้ชั่วขณะห้านาที เออมื้ออื่นเอาอีกนาทีหนึ่งก็หกนาทีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเออเดี๋ยวมันทั้งเสียได้พอชั่วโมงหรอกนะ ไหลไปไหลไปเลยแต่ว่าการทำนี่ทำให้มากทำให้บ่อยทำให้ชินนี่ อ่า มันสิมีช่วงขณะหนึ่งที่เพิ่น บอกว่ามันบ่แน่ดอก การตกกระไดพลอยโจรไปเข้านิพพานแบบในขณะมันทำมันเห็นดูเข้าดูเขาดูเข้าดูเขา เออบ่คนเฮาเวลามันสิตายมันไปรู้เท่าทันตัวนั้นโตเดียวกับตายพร้อมปึ๊บร่างกายตายไปเรียบร้อยแล้วจิตเข้านิพพานเลยเด้ เออบรรลุแล้วเนี่ยจังว่าฝึกให้มากฝึกให้ชินโลดทำให้บ่อยทำให้มากนั่นเองไปเรื่อยๆ เออบ่จำเป็นต้องไปหวังผลหยังกับมันดอก เฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเฮาสิรู้ในตัวเฮาเองดอกแต่ว่ารู้แล้วอย่าไปติดอย่าไปชินอยากได้ในอารมณ์อันเก่า เออคือคำว่าความสงบจังซี่ แท้ที่จริงแล้วมันสงบแล้วได้จากการปรุงแต่งแสวงหาความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น สงบจากตัวนี้แล้ว เพราะว่าเฮาเอาคำบริกรรมมาใส่ มาใส่ไว้ในความคิดอันนี้ แล้วเฮาก็เฝ้าสังเกตความรู้สึกตัวเองเวลาสิ่งนั้นสิ่งนี้เข้ามากระทบ เฝ้าสังเกตความรู้สึกของตัวเอง มีคนเว้าผิดหูสูนบ่ มีคนเว้าย่องดีใจบ่หลงบ่เนี่ย เฮาสิพยายามควบคุมตัวนี้เป็นผู้มีสติและสัมปชัญญะสติระลึกได้ว่าสิสูนบ่สัมปชัญญะคือรู้สึกตัวว่ามึงสูนไปเฮ็ดหยังมึงสูนไป นรกตินั่น มันก็เตือนตนด้วยตนอยู่หั่นแหละ เนี่ยคือว่ามันต่างกันอยู่กับพวกนั้นที่ว่าภาวนาในบ้าน มันบ่มีดอก ซุมื้อนี่ ลอยทั้งล้านไปเบิ่งมีผู้ใดนั่งภาวนาอยู่บอกไปเบิ่งโลดเออเบิดบ้านผีนี่ก็ได้เนาะ ไปหาเบิ่งดูมันมีอยู่บ่ อย่าคำใดพี่น้องเจ้ามันนั่งภาวนาอยู่บ่ หรือว่ามันนั่งด่าคน <laughs> ไปจังซั่นแล้ว บ้านไรพระนี่นะ ลอยทั้งล้านไป ข่อยเอาชีวิตแลกเลยก็ได้ว่า ไปตรวจเบิ่งดูมันมีผู้ดังภาวนาอยู่บ่เออถ้ามีดำคนหนึ่งข่อยสิตายให้เบิ่ง <laughs> แลกเลยก็ได้บ่มีก็แล้วกันเนาะ เห็นว่าสั่น นั่นแหละ จังว่า นั่นข่อยเว้าอยู่เดียวนี้ก็ตามถ้ามันมีอยู่เดียวนี้ที่ให้ข่อยตายเลยก็ได้เอาบ่หาแต่ผู้ใดไปตรวจก็ได้เนี่ยกล้าขนาดนั้นแหละ เออ มันมีแต่สิกดโทรศัพท์แน่เนาะส่วนมาก ตูดตูดอยู่หั่นแหล้วเออพวกเบิ่งหนังเบิ่งโทรทัศน์ก็เบิ่งไปแหละ เออพวกด่ากันก็ด่าพวกจับกลุ่มเว้าพื้นก็เว้าไปหั่นแล้ว <coughs> สั้นแหละ จังว่าแต่เฮามาในกลุ่มที่มีศรัทธาเดียวกัน มีจาคะคือกันคืออยาก อยากซอยเหลือบุคคลผู้อื่น เหมือนว่าจาคะอยากเสียสละนั่นมันสละเองของมันในหันแหละ การนี้ออกจากบ้านจากเรือนเฮาเข้ามาอยู่ในวัดแล้วเฮาบ่มีใจจักเม็ดได้ว่าสิฆ่าสัตว์นั่นมันเป็นมหาทานบักใหญ่คักแล้วเด้นะ การบ่ฆ่าผู้อื่น สัตว์ทั้งหลายหมดแม่งคือคนเด้สิว่าไง อันเดียวกันเด้กับคน เพียงแต่ว่ามันไปตกใส่ร่างนั้นซื่อๆเพราะว่าความเคยชิน ในความโกรธในความเกลียดในความโลภในความหลงซื่อๆแล้วมันไปชินในอารมณ์นั้นเลยไปเกิดเป็นสัตว์เหล่านั้นเหล่านั้น อันคำว่าแต่ว่าก่อนสิเกิดเป็นสัตว์ก็ยากอยู่เด้ต้องลงนรกซะก่อนหรือจังมาเป็นเพราะแห้งอยู่เด้แล้วแต่มันสิเป็นไปตามลำดับคลุกรรมอันใดหนักก็เป็นไปอันหนักก่อน ไปจังซั่น สัตว์ทุกอย่างก็คือคนนี่แหละมาจากคนคือพวกเฮาอยู่เดียวนี่แหละ เออ ว่าตัดสินเจ้าสิไปเป็นแมงมุมอยู่สวนยางหรือเจ้าสิไปเป็นหยัง ฮะ
บ่มาเกิดครับ
สิโอ้เก่งอยู่ตัวนี้นะ <laughs> ฮิปโปสิไปเป็นฮิปโปหรือสิไปเป็นหยัง <laughs> เออ ยายทั้งวัด
ค่ะ
เจ้าสิไปเกิดสวรรค์บ่
ไปนิพพานค่ะ
<laughs> ไปนิพพานนะ เอออุปสมานุสติเรียกว่า จับนิพพานเป็นอารมณ์เข้าใจว่าล่ะ เออนั่นแหละ เมื่อนั้นถามว่าจะไปเกิดเป็นมดอย่างคิดหาชนิดซะก่อนว่าชนิดมดของใด มันสิสบายที่สุดแต่ว่าเป็นมดแดงนั่นเขาสิแง่หั่งกินโอ้บ่เอามดชนิดนี้แต่ว่าเป็นมดแดงอันนั้นโอ้ยอยู่ที่ดินบาดไฟไม่หมาใหม่ใหม่มากกูสิหนีจังใด มือ จังซั่นอีหลีเด้ <laughs> บ่ทันนี่ดีนี่แหละถึงสี่ อุปสมานุสติแปลว่านึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ตายเมื่อกูไปนิพพานนั่นกูบ่เกิดอีก นะ นี่คือทางปัญญา นี่คือทางคิด คิดที่จังสี่ มันก็สงบจากความปรุงแต่งแสวงหาอยากได้อยากดีอยากมีเป็นละ คิดจังสี่ก็ดี เดี๋ยวเริ่มว่าจับนิพพานไปลมมันบ่แน่ดอกหน้า เออ ในขณะหนึ่งมันหมุนรอบไปของมันมันไปถูกตกระหว่างตายพอดี กับถือความว่างมันก็ไปทันตัวเนาะ ง่ายๆเฮาบ่ต้องซีเรียสในการปฏิบัติ <laughs> ไปพ่อเมื่อ